สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม BricsCAD นะครับวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานของตัว Tool Palette นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การใช้งาน Tool Palette จะสังเกตเห็นว่า มันจะอยู่ทางด้านขวาขวามือนะครับ ถ้าเกิดยังไม่โชว์นะครับ เราสามารถเข้าไปที่คลิกขวาตรง ribbon ตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกไปที่ Panel อันล่างสุดเลยฮะ Tool Palette กดคลิกครั้งหนึ่งนี่ฮะอันนี้คือ Tool Palette ของเรา หมายความว่ายังไง Tool Palette ก็คือเราสามารถนำพวก Symbol สัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นบล็อกอยู่แล้ว Insert เข้ามายัง Tool Palette เพื่อเรียกใช้ในงานต่อไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมลองเปิดตัวอย่างมาสักตัวหนึ่ง นะครับผม นี่ฮะจะสังเกตเห็นว่านี่ฮะชิ้นพวกนี้ฮะเป็นบล็อกหมดเลย ถ้าดูจากตัว property นะครับ พวกนี้เป็นบล็อกหมดเลยนะครับนี่ฮะเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ ผมต้องการเอาบล็อกพวกนี้ฮะยัดเข้ามาอยู่ในส่วนของ Tool Palette นะครับทำได้โดยนะครับ คลิกขวานะครับตรง Tool Palette นะฮะกด New Palette ขึ้นมา แล้วเราก็ตั้งชื่อมันเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมตั้ง อะไรก็ได้นะครับ ผมตั้งว่า Fastener แล้วกัน นี่ฮะ ต่อมาคือเราเข้าไปที่ Layer นะครับ เราสามารถเข้าได้ที่ Ribbon ตรงนี้นะฮะ Layer หรือว่าทางด้านบนก็ได้นะครับ ในส่วนของ Tool Drawing Explorer เข้า Layer ตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะปึ๊บ เสร็จแล้วเรามาดูที่ในส่วนของบล็อกนี่ฮะ จะสังเกตเห็นว่าโอ้โหบล็อกเต็มเลยนะครับ ผมต้องการทำบล็อกพวกนี้ทั้งหมด มาใส่ทางด้านขวามือก็คือ Tool Palette ของเรานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ผมกด Ctrl A เลยนี่ฮะทั้งหมดนะครับ และกดคลิกขวานะครับ Add to current Tool Palette นี่ฮะเสร็จแล้วมันจะนำบล็อกพวกนี้ฮะยัดเข้ามาอยู่ในส่วนของด้านขวามือ Tool Palette เราทั้งหมดนะครับนี่ฮะอันนี้มาละเรากดปิดเลยนะครับ Drawing อันนี้เรากดปิดได้เลยนะครับ นี่ฮะ ในกรณีที่เราเขียน Drawing ใหม่นี่ฮะเราต้องการนำพวก สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาใช้งานนี่ฮะเราสามารถกดคลิกเข้ามาวางได้เลยทันที นี่ฮะ อันนี้คือวิธีการใช้ Tool Palette ต่างๆนะครับผม ขอบคุณครับ